สวัสดีครับ ชาวเอฟซีทั้งหลาย พี่น้องอยู่ต่างจังหวัด อยู่ไสก็ตาม คันเห็นแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมแหน่เด้อครับเด้อ ช่องบุญเรืองไชโย ยูทูบน้องใหม่ มื้อนี้ก็มาทุ่งนาครับผม โอ้ ลมหนาวแล้วครับผม ลมหนาวแล้ว ลมหนาวแล้ว ข้าวหอมมะลิ 105 กำลังเริ่มจะตั้งครรภ์ผลิตรวงแล้วครับผม โอ้ อากาศเย็นขนาดเลย มาทุ่งนามื้อนี้ มาเลาะน้ำเลาะข้าว ข้าวเขียวชุ่มทั่วทุ่งเลยครับผม ดินแดนแห่งสยาม มีข้าวน้ำ มีปูมีปลา ครับผม เอาละครับ อย่าเฝ้า อย่าลืมติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมแหน่เด้อครับเด้อ ชาวเอฟซีทั้งหลาย เบิ่งคลิปนี้แล้ว ให้กำลังใจกันนะครับผม ขอบคุณไว้ ณ ล่วงหน้านี้ครับ ก็คงมีแค่นี้แหละครับ คำสุดท้ายก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ